ยังไงกันแน่คะ ดาราสาวเปิดตัวแฟนหนุ่มไฮโซไม่ถึงปี ล่าสุดส่อแววรักร้าวแล้ว เผลอแป๊บๆ คบหาดูใจกันมานานกว่า 8 เดือนแล้ว สำหรับความรักครั้งใหม่ของนักแสดงสาว นายชนุตา กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ ต้น สิริมงคลเกษม หลังเปิดตัวแฟนหนุ่มปุ๊บก็ทวีความหวานออกสื่อแบบไม่เกรงใจคนโสด พร้อมข้อความระบุว่า 8 เดือนอยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆ นานๆ นะจ๊ะ แต่ล่าสุดดูเหมือนจะส่อแววรักร้าวซะแล้ว เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมนายชนุตา ภาพคู่หลายๆ ภาพหายไป อีกทั้งสาวนายยังได้โพสต์ข้อความชวนเอ๊ะ Begin Again ความซื่อสัตย์ ความไว้ใจ ความเชื่อใจ การให้เกียรติกัน เป็นพื้นฐานของคนที่เป็นแฟนกัน พร้อมแฮชแท็กเริ่มต้นใหม่ หลังจากโพสต์ถูกแชร์ออกไปก็มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจ พร้อมสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร ก็ขอให้นายชนุตาผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีค่ะ จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยนะคะ